เห็นหนานะข้าวก็เลยไปกินข้าวกันเนาะข้าวกันเนาะบากินบอกยงเอ่ยกินนะเห็นบอกไปใช้ดูไปใช้ถอดก็เกี่ยกันเลยดูนี่ฮะดูนี่ดูนี่สิไปใช้ดูฮะ ยาเฮ้ยเห็นยาคนวะเอ๊ะสบายดีป้าุูกก็ดุกหนาวพี่แล้ววะสบายดีกะอุ้ยเจ็บบ่เจ็บจะชุดคุณนายนะมันดีไรอสบายดีป้าุูกดุกล่ะยังงามดิอ้ยเอ้สบายดีก่ัน บเนียินห์อเอออู้เป็นแพรได้บรุบอแพ้ดีดีขันว่าหากล้องพี่เลยว่าดีเลยมาหานมุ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 นเห็นหายบออุ้ยเห็นหายยังเนาะนี่บอในป่าลุงเนื้อ็ะหายได้นีเลยตัวเสพเขานี่ยธรรมดาแต่ละมือ โอ้โหใช้ดุใช้ใช่แมงไม้นะโอ้แมงไม้ใครสบายดีเด้อปลาดุงเด้อพอๆกันอีกแล้วกับสาวมานองนี่นี่ข้าวข้าวเดิมลูกสาวสองจิกกับสามจิกมัอนี่จั่งชุดเพิ่นเด้มันดูเข่ากับข้อเลยเดยชุดเดี๋ยวหนึ่งบอกเออมันกระดุมปุ้มปุ้ยเลยมาอยู่ กิ้ข่าไปมอนีเออรู้ใดูล่ะอุ้ยกินข่าวยัางนกินข่ายังมันีกินเข่าเลยห้อนเองปาห่อนเด้อะไรวะไหน่ไหนๆยผ้าไปใช้มันีนะใสผ้าอันไไปใช้มันีนะ เขอจะใ้เพื่อนนี่แม่ไปใช้บัตรนี่พ่อได้ค่ะอู้อันนี่ได oh, so. oh, mm. ้ป่อพ่อพ่อก็แม่ไปใช้พ่อก็แม่ไปใช้เฮ็ดดุกเฮ็ด

เอามาแล้วมาแล้วคดีก็ไม่ได่แตวกอะมไล่อยู่อะมาไลเอเมมาเลยเมมาเลย พี่แม่ย <Boy> <hair> <is> ีพีแม่ยีพีแม่ยีเงินไพสิอันพ่อนั่นพ่อนันพ่อาออกมาพ่อชัเสื้อผาอยู่เห็นหน้าเห็นหน้งอู้ยนยเองพวกเนี้พ่อพ่อพชัเสือผาอยู่ดุยมันชัยจะ่งอยู่ดิ อ่ะคะไปก่ะไปออกมาว่าก um mm. ันดุระหน้าแต่งตโตกันยุ้ยนี่หน้าแต่งตโตกันดุระปามุนจังได้เมย์กับเมยที่ดีกับปามุนอยากไปเมย์น้ำแดงเมย์น้ดูดได้โยขอนเหนื่อยแน่แม่สิลูกเหนื่อเด็่ขอดี๋ยวมานอนออกมาออกมาตะการออกมา หิวใส่ของน้ำมันหนีเนาะโอ้เป็นแต่แพงแทะฮะโอ้หิวหิวของอันนี้นาวตู้ว่าดูบอกไถ่ไถ่อืมตายเนาะหิวงามแทะนี่นะนี่บอกตู้บ่นี่นะตู้หายจะบว่นี่นะเออตู้เพิ่นเอาหายตู้ไรตู้ไรอยู่เพิผดปะตู้ว่าหายว่ตู้หายหน่าว่าเอ้ยหาตู้ไร

พอดีพาไปใช้ันนีนะ่ะ<อ>ฮะครังนั้นป้าถามนี่พอดีพาไปใช้ันนีนะ่ะ<อ>ฮะพอแค่หาพ่อหาเหลี่ยมพ่อวันนี้วันนี้วันนี้ตาฮะตาพอมันไปตามมาพอออ๋ตายครับพ่อตายครับ อไเลยตางตาอะไรเลยเฮ้ยทำง่ากนชนกินบ่นมอนนกเนาะเป็นชเนาะเอ้ยโอ้ยนี่กเ้อยู่พออใจขาดเดียวอืออันว่าเนะนี่ลงไปแลกัลงอเพื่อนกกลัวหายเลยเพรจะมันมีสอัน แยกินกินได้ม่ใช้กล no. yeah, ่องวานอีกกน้าวกินข้าวดีด้าไปกินข้าวกินข้าวไปโน่เออพี่่าพี wow. ่ี่ย่ไปใช้ีนะเอพอเนะอยากไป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 ไปใช้ไปใช้ไปใช้ไปหไปใช้เอาไปใช้ตีไปใช้เดนี่ โอ้เห oh. ็นหนานะเขาก็เลยไปกินข si> ้าวกันเนาะข้าวกันเนาะบอกินบอกยังเอ่ยกินนะเห็นบ่าวอันนี้กินห่อนเลยห่อนเลยมันห่อนวะลูกวะห่อนอุ่นเย็นกอ็ให้กินแบบมันห่อนมึงี่อรบี่ครกินข้าวกันนด้กินข้าวกันนะนมด่ามินะ นนอะวะเาะเห็นนะใช่ดูใชยใช่หอนบ่าอุ้ยสาวอุ้นเเต่าจะม่กินบอจช่ะเอ๊ะ อย่างจังปังบ่นเนกินได้ไหมกินเนืได้ปากินเนื้อได้ปกินอิ่มเลยมายอมยนางนาลงเออกินข้าวเอิป้าลุงกินข่าวไหมพอลกินข่าวได้อยู่ป้าป้ากินข่าวเลยสิเอาเอาเลย เล้อ๋อป้ากินได้ดดกินได้ดกและข้าฮ้อนว่าดดแหละข้าวด็กไทก็ฮอนขน้าน้ำกินข้าวน้ำเอาน้ำ ไม่อะหนูอมันเพื่อนลูกปลานม่ยังอุ่นปลาอยู่กินเกากินน้ำเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเส้าเที่ยงแล้วนี่นะเที่ยงหรอข้าเส้าเป็นข้าวเที่ยงเหยียบเป็นข้าวแดงตัวใหญ่แท้อันนี้ เ็ฟ <c oughs> ป้าเผ <c oughs> าเขิน,นยังไว้หนึ่งมาจะกลันนี่เองจบอันนี้บ่อจะปลาบ่อ กินยาเนี hmm. mm ่ยน่นๆข้าวจันอะไรนะจันนีเด้อจันนี่เด้อดีเห็ดเจ้วมีคนอ่านเนาะอืมอืมอร์กินอันนี้ขอชมก็ไม่ใช่เกาะเมียกินปลานก็จะบอกเอาเจ๊อยู่อยู่เหมือนกันได้เอ้อเว้ยหายไล้ เยอะไป้วเยอะนี่ยเอ้เอาแน่ยูเอ้ยงกินนิดนนดม่งกินมีสี่อันมดเือละกะโหดห้านกะลกไปกะหาอะไพนี้นี่ยอมไปลกจุกให้กินยุ่กันทั้งในล่ะเธอเล่าจะไหนก่อนนะไหนหมดเอะ แคู่เงนเดียวกันนี่แหละว่ามันสี่มันบ่กวรามมันเป็นนางเกากมันตัวตัวชองันนะเสียงนะกตะเอากะเอาเป็นนางกอันนี่ับกาย่งนางกกเกนะนี่ดน่ยิ้มเนาะขาวกับพัดพัดเทเดือดานสามชุดเดชินไหน Mấy lúc chúng thao Kẹ ăn nè Ai nè, tê tê ra miền nông mà Gồm, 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 gồm Nhà nghỉ đây đốp nữa được đấy, Nhi, được Chị mẹ Nơi cho ไดงกินว่าน uh ี hmm ่ลกาิน้ผนกินไป้วพอมากกินคนก้อนเลยนั่งกินหน่อยกินลาอหน่อยนะน่ไหยกินน่งยูยูหันมหมฮะไหน ยังย hmm. ั e ่ย네ังกันนะดูความชนอยู่นี่หมดเลยจ้ะครบครบเสร็จผกงานงานกระเาก้าเอาเนเก้าอันนี้นะกระเอา้างางบ้าในกใส่กรอบอันนี้นะ กินนะแม่เก่าขอนนี่เขาเป็นสามารถกินขนมปังกล้วยน่ากินนุ่มมาดักถ่ายกินเขากับช็อตห่อนใช้มันเย็นเลยดุคนณประยาดกี่บาตินระหยังกับคุยาบกนหยาห่อนมาห่อนกัน ไม่สดนะเอ้ยหยอเฮ้ยหยอกวะเฮ้ยหายเงเ็นหายบอนอะหายคัดพอบหายคัดพอ้พอพาไปบ่อะอุ้ยตุ๊กตางามแท้ เบิ่องหายปลาเบื้องยังหายปลาลูกเบื้องยังหา่างาาง,าางามให้ตุ๊กตานี่ยเฮ้ยงามบ่มปลาขอได้บ่ขอาหายบอไปอย่างไรได้งามแท้นี่มาหายบ่นี่ยมาขออย่างดีมาได้เบิ่องทำนะนั่นนั่นญาติรอกแล้วตุ๊กตาเนี่ยได้เสกกองได้ยากแต่ญาติร้องเมย์มีบอ เขาหนแกงกันยูได้ิเนี <desserts> ่ยเอาเอา้ยกหัวนอกนะโยกโฮะจะโยกันนองกันนี่หัวนองนอนมึงนี่นี่า้กินนี่

ไเ่อ้อว่าลงใช่เกาะนะอ่ะว่านี่อาว่าโอ้ยหอนน้ใสดีอุ่นจ้อนก็หายกันแล้วไหนอยู่นนะมอมมมาไวแล้วเนี่หานอนกินนี พ่อไมกินปลาลูกกับเมียกินปลาพ่อไกินปลาแลยบอดี้ไม่บอดี <to> ้ไม่กินปลาไปกินปลาระเนี่ยอะไรอะเ็ดบองออ่ามันมันมีกินข้าวดิกินปลาโทษแั้วมีกินข้าวคือมันแฉะไเป็นจัง ที่เนาะไม่ดีใช่กุ๊กตุ๊กติกเนาะจำล็อกเพราะมีแค่ตับแจ่วแคนตับแซ่วได้กินละเชื้ออันอันผักพริกมะชีพันได้กินหนึ่งชิปหน่วยชิ้นเดือดที่เบิดมันเอาเอาไปได้กินยังดูดิอันนั้นนี่เอ้ย กินเพลียกินยังกันได้วหรอย่าเห็ดดินวะกินเยอะตี้เยูหันหนามาเยอะยะยอะโออนทำเป็นแห้งกันได้ไหมปอนกันเป็นย่งกันได้่ะแย่งกันได้ล่ะ แม่่เวอาตัวเพิ่นแพงกันเสียเสียดเวยอยู่เหรอเฮนอะเนาะเพชรครับว่าด้ในบทอยไรเนี่ยอืมงานฮอร์เนมเลยอืมเป็นเรื่องกินเพชรนี่ไม่ค่อยกินเพชรเนาะ เก็ดให้ดูจังถึกใจคุณเถาได้เละ่เกเ็ดอันนี้มันมีแล้งเสียบดูดูนางทำหืมมาจะเฮ็ดดูล่ะสีมันจะออกมานี่นะล้าลาะไลูนีใจขนาดเปิดตู่เลยลอางมัมพ่อหม่ดูล่างกินไอพ่อเอง แมาไเออมาไหใช่ครับใช่ครับใช่อืมอะยัไงมีหลอดหรอมีหลอดหรอหลอดแห่หลอดไมเม้มันมีว่อ่ะมัเบียกตรนี้มันหนึบตรนี้ไ่แน่หรอยูจะไปเฮเทหมอกหมอง่บกนไหมในช่อภูมิใ ไม่ต่างกันหรอมันแหงลมันเห็มไม่ต่างค่ะจไปใส่กุแอ,อย่างเดียวค่ะอะไระไมาพอีปตู้เยน็นไหมจำเดือข่าวไพ่ฮกเกยนเหมเรวมาวมเรื่องข่าวไพ่เนาะไพ่กาพคกันชนนันเนาะข่าวไพ่ีนแพงขนาดน้่เนี่ยน้ําเนี่ยน้ําเนี่ยโอเคไม่พอไม่ไม่ไมตอโอเคปิดไปดิ เอาไปไปเนงช็อยก่อนเกิดก่อรเกิเสร็จตุกตาไม่เนียตุกตาตัวนี้โอเคเรับเออฮ่าิจเดลุิจิจิจิอะไรจิ้ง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 จิ้จิจ้จ้่าวเศมาง่ยูกระพออีกเนี่ยบ เอาข้าววาเอาอีกวกิน้าววามันแด้กระเทียมอ่ะนะเจบอือขอตูที่คักแจบบปนุเออหนาวช้างอยามาแส่บวะเสเจเบ่งกินิง่ะทิ่ดีช้อ ป่ะขี่รถป่ะมาดิป่ะเอ้อยนุกเลยขี่รถป่ะทิมอัดลาดป่ะโอย้ยแล้วแล้วบบดนี้แล้วบบดนี้แต่เวลาที่นั่นเนี่บแดนี้คิดไหลเลยู่เอ้ยตรงนี้ดูเพื่อนได้ตัวอยู่เพื่อนได้อยู่เพื่อนได้บัดไปเจอกด้อยู่เพื่อนกับแม่์ได้

เคไปไปไปเกิบไปไปเก็บไปไปให้เกิดให้เกิบเกอพังเกิบลูกไปเกิบไปไปเกดอยู่ด้านบาเบืเอาไปใเกดเสีให้กินไปอ้เกิบอ๋อเกิบเจ้านี้เงเกิบเจ้านี้าอยู่ด่าบไปเกิบอยู่ด้านลูกไปให้เกอบได้ลูกเกิบได้ให้เกิได้ไปนางเกิดมาหน้าเนี้ยกินลายไม่ได้ได้บเดียวนาะ น้ำเช็ดปลาดาวดูปดาวน้ำพอไปดูไปเอ้กี่ปลาดาวไดเอ้กี่ดาไดไปไปหัเกือไปหยบละอจะชูเช็ดปลุกเช็ดชูไว้ย่าเราไปดไปปลไปักเกือไป ่มไวชุเปล่ยนนะจม่มายังนะรุ่นตามไม่ห้คาดสายตาได้วะลูกอืมไม่คาดสายตาเลยเฝ้าเฝ้าเลยวะนี่พอชดีเท่าไหร่ก็ไปนะ <laughs> ตามมาดิ <laughs> แม่ใช้แม่ปริยูนีแม่อยู่เพื่อนผู้รม์าลงแม่แม่ไม่แม่ม่แม่น่แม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 ่แแม่แม่น่แ้ ไปขับไปโดข้อืมนหเอากาศนี่อนพะตโดดซับมเียึโอเคะนี่เสร็จแล้วปลาดปลาพว่อคิด่สบายดีเอสบายดีปลลุงกันเลย เอน,เนั่งอยนั่งอยดอกแมยคืนมันด่งัสวัสดีป้ารุ่งกันสิบาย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 ได้นั่งอยี่ดอกแม่ขึ้นยี่ดอกข้าทำแมยคืนไปบา,บายเลอบัสสบาสดีสับ